Camry เข้าใหม่ครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,000 นะคันนี้ได้ปี 2020 นะฮะพี่ท่านใดที่มองหารถหรูสไตล์ผู้บริหาร โครงสร้างเดิมไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคันนี้ตอบโจทย์มากๆครับ Camry 2.0 รุ่น G ไมล์แค่ 98,000 โลที่สำคัญฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ซื้อรถกับผม ผมมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ พร้อมกับแคมเปญเด็ดๆในคลิปนะฮะดอกเบี้ยพิเศษนะฮะผมพาพี่ดูรถคันนี้นะครับในคลิปเต็มเนี่ยพาดูทุกจุด พาดูทุกฟังก์ชัน เหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะฮะพาเล่นออปชั่นต่างๆนะครับนี่สภาพสวยมากนะฮะใครได้ไปนะโคตรคุ้มฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 นิดๆเนี่ยนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะฮะได้รถปี 2020 ราคาไม่ถึง 700,000 นะ Camry คันนี้ถูกมากๆ สนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานเพชรยนต์มือ 2 เกรด A นะฮะวันนี้นำ Toyota Camry ครับคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆฮะเอามาถ่ายทำให้พี่ได้รับชมกัน เป็นตัว Toyota Camry 2.0 รุ่น G ฮะเป็นตัวเบนซินล้วนนะครับที่สำคัญคันนี้ไมล์แค่ 90,000 ฮะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับผ่อน 11,000 นิดๆเท่านั้น ใครที่หาอยู่นะครับคันนี้โครงสร้าง TNGA วันนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดครับพาชมโครงสร้างพาชมทุกจุดนะฮะที่รถมือสองควรจะพารับชมนะครับใครสนใจนะครับ Toyota Camry รถดี Segment ฮะคุณมาถูกช่องแล้วนะครับดูคลิปนี้จบผมนำเสนอคันนี้สวยๆให้พี่ได้รับชมเป็น 2.0 รุ่น G ครับราคาขาย 600,000 ปลายนะฮะที่สำคัญโครงสร้างเดิมไม่มีเปลี่ยนมาครับรับประกันโครงสร้างนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับแล้วก็ยางเดี๋ยวผมเช็คให้ถ้ามันปีลึกเกินไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยพี่ท่านใดที่สนใจ Camry มือ2ไว้ใช้งานครับช่องนี้ผมจะลง Camry ซะส่วนใหญ่นะครับพี่ลองไปเลื่อนดูนะว่าสนใจคันไหนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกได้แล้วนะแคปหน้าจอส่งมาให้ผมถ้ายังไม่ถูกขายไปเนี่ยก็อาจจะนำเสนอคันนั้นให้พี่ได้แต่ถ้าถูกขายไปแล้วคันนี้ครับผมนำเสนอเลยเลขไมล์แค่ 90,000 ครับคันนี้สวยมากๆนะฮะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับได้เป็นตัวโครงสร้าง TNGA มาแล้วสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายทะเบียน 3843 ฮะแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษครับตอนนี้แคมเปญเพชรยนต์เปิดสาขาใหม่ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.09% นะครับและที่สำคัญคือสูงสุดอยู่ที่ 3.89 ถูกมากๆใครสนใจรีบเข้ามาดูนะครับรีบเข้ามาจัดได้นะฮะอ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมปานเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง 0825713369 แอดไลน์ PARNPI 1992 ผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับอ่ะ นะในเรื่องของการรับประกันโครงสร้างครับ ผมมีตรวจรถให้ 274 รายการนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของการรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับจำนวน 1 ปีด้วยกันนะฮะแล้วก็รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับผม 1 เดือนนะฮะถ้าตรวจพบเจอผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนเอารถมาจอดที่หน้าบริษัทเพชรยนต์ได้เลย และรับเงินคืนกลับไปนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ฝากระโปรงหน้ากันฮะ ตัวนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ครับ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลนฮะ ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำครับ กระจังหน้าใหญ่ๆนะฮะสวยๆเลยโคตรเท่เลยนะ ตัวนี้ไมล์น้อยนะฮะไมล์แค่ 90,000 โลและสำคัญราคาดีครับ 699,000 บาท 699,000 บาทเนี่ยถือว่าราคาโคตรคุ้มนะล้อมงล้อแม็กครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาสภาพแม็กสวยนะ อันนี้คือรถแรกเข้าผมยังไม่ได้ล้างสปาใดๆด้วยเหลี่ยมสันคมด้านข้างนะฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะมือเปิดประตูเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับและที่สำคัญนี่กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะฮะมีในเรื่องของ blind spot monitor มาให้เป็นแจ้งเตือนมุมอับบนหลังคาครับตัวนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะกระจกแท้เดิมโรงงานตัวนี้ก็นี่โลโก้โตโยต้าชัดเจนยุงเยอะนะพี่นะตอนนี้นะครับยุงแบบชุงเลยนะกำลังถ่ายทำให้พี่ได้รับชมเนี่ยก็จะมียุงบินว่อนเลยนะฮะในเรื่องของประตูครับไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนฮะสภาพดีจัดนะครับล้อแม็กสวยๆครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับด้านหลังก็ไฟท้าย Full LED แบบ Light Guiding มาให้แล้วนะฮะฝาท้ายเปิดปิดด้วยมือนะครับและปิดง่ายด้วยนะฮะกว้างด้วยนะ มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาทั้งหมด 4 จุดครับมีไฟทับทิม 2 จุด ท่อนะฮะจะอยู่ด้านขวามือนะฮะแต่ถ้าเป็น 2.5 ไฮบริดนะครับจะอยู่ด้านซ้าย แต่ถ้าเป็น 2.5 เบนซินล้วนมันจะเป็นท่อคู่โลโก้ Camry ครับคาดเอวมาให้แล้วนะฮะแล้วก็เปิดดูฝาท้ายนิดนึงนะครับเอาขออภัยรถล็อกอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปิดให้อีกทีหนึ่งนะครับจุดเชื่อมต่อในด้านหลังครับแนบชิดสนิทแบบนี้ฮะไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กสวยๆครับไม่มีรอยปีนฟุตบาท ประตู 4 บานเนี่ยเดิมทั้งคัน อันนี้เดิมทั้งคันนะฮะแล้วก็ได้ฟิล์มประหลอดมาแล้วนะฮะถ้าฟิล์มชำรุดเสียหายผมเปลี่ยนให้นะยางถ้ามันเสื่อมสภาพหรือมันต่ำกว่ามันต่ำปี 22เนี่ยผมเปลี่ยนให้เลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวแบบนี้ รถสภาพดีจริงนะครับมีเซ็นเซอร์ให้คู่หน้ามานะครับไฟตัดมงตัดหมอกสภาพสวยครับโครงสร้าง TNGA ช่วงล่าง Double Wishbone นะฮะเป็นปีกนกอิสระครับความปลอดภัยขั้นสูงเลยนะฮะโครงสร้างของโตโยต้าเนี่ยค่อนข้างแข็งนะฮะโครงสร้างเดียวกันกับตัว Altis นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นโมเดลของโครงสร้าง TNGA เนาะ Altis Corolla Cross นะครับรวมถึง CHR นะครับเขาใช้โครงสร้างนี้กันหมดแล้วนะฮะใครอยากออกรถกับปานเพชรยนต์นะฮะมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับฟรีดาวน์นะครับคันนี้ผ่อนเพียง 11,300 บาทนะฮะราคาดีมากนะครับ Toyota Camry 2.0 รุ่น G ครับปี 2020 ราคา 699,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 1,300 บาทเท่านั้นเองครับ ได้คันนี้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มค่านะครับ มาดูในเรื่องของภายในนิดนึงนะฮะนี่จะให้ดูในเรื่องของสภาพนะครับ ภายในเสร็จเดี๋ยวพาดูโครงสร้างต่อนะฮะพวกในเรื่องของภายในนะตัวนี้จะออกแบบเป็นโทนสีดำมาให้แล้วครับ มีปุ่มปรับลดกระจกครับเป็นออโต้ one touch 4บานนะฮะมี central lock ปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้า ปรับองศากระจกครับ memory seat มีมาให้ มี push start ครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกใช้ครับ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝาท้าย ระบบ start stop นะฮะ ระบบการลื่นไถลนะครับ มีเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ คอนโซลด้านหน้าครับ ตรงนี้เป็นแบบพลาสติกผิวเรียบครับนะฮะ เป็นแบบ soft touch นะอ่ะขึ้นมาด้านในครับ ตัวนี้กุญแจได้เป็น keyless นะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู นี่ ตัวนี้กุญแจมันจะแบตหมดนิดนึงนะฮะ มันค่อนข้างที่สตาร์ทติดยาก แต่ว่าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนถ่านให้นะ ตัวนี้พอติดแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 90,000กับอีก 8,000 กิโลนะครับ อุณหภูมิความร้อนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ และที่สำคัญตรงนี้นะ parking sensor นะครับ มันเตือนมาไม่เป็นไรนะครับ นี่เห็นไหมฮะ 98,000 นะครับ อุณหภูมิความร้อนนะฮะ เลขเข็มไมล์สวยๆครับคอนโซลด้านหน้าครับ ผิวเรียบไม่มีริ้วรอยนะครับ เป็นแบบ bucket seat หุ้มหนังมานะครับนุ่มๆเลยนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยครับหุ้มหนังมีปุ่ม multifunction ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสาย มีในเรื่องของ Cruise Control มาให้นะครับหุ้มหนังไม่ช้ำด้วยนะฮะ แล้วก็หน้าจอครับ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ กดเมนูต่างๆได้นะครับกดแอปต่างๆ ได้ถัดมาด้านล่างครับ Air Digital Auto ครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้นะครับ แล้วก็นะฮะฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกใช้นะครับ มี Wireless Charger เกียร์ถุงนะ มีในเรื่องของ Sequential Shift ครับ หรือที่เรียกว่า Manual Mode บวกลบตรงนี้มีมาให้แล้วนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ที่วางแก้ว 2 ช่อง คันนี้โคตรพรีเมียม เสา A ครับ ด้วยความเป็นสีเบจได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury และมีแอร์แบ็กอยู่ในเสาแบบนี้นะฮะ สภาพสวยนะครับแอร์แบ็กนี่จะอยู่อย่างนี้นะฮะมีทุกเสาเลยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะฮะโครงสร้าง TNGA อีกกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับมีมาให้นะฮะม่านบังดงม่านบังแดดครับมีไฟส่องให้ปกติแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะครับแม่บ้านชอบแน่ๆนะฮะนี่สองฝั่งแบบนี้ภายในเนี่ยสวยมากนะครับ สวยมากนะฮะตอนนี้ผมถ่ายในช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะประมาณทุ่มหนึ่งเบาะหนังตึงๆตึงๆสีดำไมล์98,000 โลฟรีดาวน์ผ่อน 11,300 บาทเนี่ยโคตรคุ้ม คุณได้รถสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานนะฮะสภาพแบบนี้เนี่ยจัดได้จัดครับนะครับจัดได้จัดเลยนะฮะฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับผ่อน 11,300 ได้รถปี 2020 ออปชั่นจัดเต็มออปชั่นล้นๆไปใช้งานนะครับออปชั่นล้นๆไปใช้งานแบบนี้ นะครับอ่ะเปิดด้านหลังครับนี่เห็นไหม เอกสารยังไม่เอาออกเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเข้านะฮะในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆครับนะครับแอร์นะฮะช่องแอร์ต่างๆ ครบเซตนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆ ด้านหลังแน่น ๆ เลยนะฮะเป็นรถนะครับสไตล์ผู้บริหาร D segment ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้มากๆเลยนะฮะได้รถผู้บริหารครับคันนี้ Toyota Camry นะครับเป็นตัว 2.0 รุ่น G ครับนะฮะและได้ปี 2020 เลขไมล์ 98,000 กิโลครับฟรีดาวน์ผ่อน 11,300 บาท ราคาขาย 699,000 บาทนะฮะและสีนี้ดูแลง่าย จากที่เดินดูเมื่อกี้ยังไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลย พี่ท่านใดที่ต้องการรถสวยๆ ไปใช้งานนะฮะคันนี้ตอบโจทย์นะครับแนะนำเลยนะ แนะนำเลยนะครับอ่ะเปิดเข้ามาครับห้องเครื่องนี่คือห้องเครื่องที่เรายังไม่ได้ล้างสปาใดๆนะครับ ก็มีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ ก็มีฝุ่นเล็กน้อยนะ แล้วก็หัวน็อตทุกจุด ไม่มีในเรื่องของการร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆครับ ไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะฮะไม่มีรั่วไหลรั่วซึม หัวน็อตเบ้าโช้คครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดครับนะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับ ซื้อรถกับผม ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ประกันเครื่องเกียร์ผมแถมให้ผมตรวจเช็คเครื่องให้เครื่องเดิมแน่นอนครับไม่เคยเปลี่ยนมาเนาะแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวเช็ค CC แบตเตอรี่ให้นะฮะถ้าเกณฑ์ถึงนะครับคุณได้ลูกนี้ไป ผมรับประกันให้ 3 เดือน แต่ถ้าไม่ถึงเกณฑ์นะครับผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้รวมถึงถ้ามันต่ำกว่า 2 ปี ผมเปลี่ยนให้เลยนะครับอ่ะมาดูจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้าโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอน ไฟหน้าครับแท้เดิมโรงงานนะตัวนี้นะครับไฟแท้ไฟเดิมนะครับผมโลโก้ชัดเจนนะฮะสวยมากนะครับนี่ไทยโคอิโตะครับโลโก้ไทยโคอิโตะชัดเจนนะครับคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวป้ายคำเตือนต่างๆ อยู่ครบนะครับ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับ คานบนหม้อน้ำก็ไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ หัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้า ไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆ อยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆ อยู่ครบโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้เดิมทั้งคัน พี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะสภาพดีมากนะครับ มาดูโครงสร้างกันต่อครับพี่นะฮะดูโครงสร้างของคันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะฮะนี่ สปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับครับประกบกัน 3 แผ่น 1 2 3 ยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะ ตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวน คุณดูก่อนด้านข้างนะฮะไม่มีบิดเบี้ยว ป้ายคำเตือนลมยางครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่ เปิดดูเลยนะฮะครีบ robot นะฮะจะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะ จะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีแล้วก็หัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับด้านนี้ก็จะเป็นที่ล็อกเด็ก ไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะครับ ไม่สามารถเปิดจากภายในได้ คุณดูไฟท้ายก่อนมาเป็นแบบ light guiding มาเลยนะครับ เป็นแบบ light guiding มาสภาพสวยมาก สภาพสวยจริงนะฮะยุงค่อนข้างเยอะครับนะฮะตอนนี้ด้านหลังนะครับกว้างมากนะฮะแล้วก็สามารถขนของได้เยอะนะครับมีคู่มือเครื่องมือชุดเครื่องมือนะฮะแล้วก็พวก เขาเรียกว่า ยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็ตะเข็บนะฮะนี่เห็นไหมไม่มีแตกร้าวนะครับ เหลี่ยมสันฝากระโปรงหลังนะฝาท้ายนะฮะไม่มีบิดเบี้ยว ไฟแท้ไฟเดิมครับเป็นโลโก้ไทยโคยโตะครับโลโก้ชัดเจนนะฮะแล้วมีฝั่งนี้นะครับนี่ ให้ดูเลยนะเป็นคีบ robot นะฮะจะเป็นจุดที่ไม่โดนสีจะมี 2 จุดครับ robot จะทำการเอาตัวโครงสร้างรถนะฮะไปชุบกับสีก็คือจุดนี้แหละที่เขาคีบนะฮะนี่หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยนะครับที่สำคัญตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของแผ่นเพจเช็ดดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะฮะตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะพี่นะนี่หัวน็อตทุกจุดสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับหัวน็อตนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับถ้าพี่ได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มค่าสนใจคันนี้นะครับติดต่อหาผมได้เลยผมปานเพชรยนต์นะฮะยินดีให้บริการทุกท่านคันนี้ Toyota Camry 2.0 รุ่น G ครับเป็นตัวปี 2020 เลขไมล์ 98,000 โลฟรีดาวน์ผ่อน 11,300 บาทพี่ได้คันนี้ไปใช้งานใครสนใจรีบติดต่อมานะครับสรุปให้เลยนะฮะ Toyota Camry 2.0 รุ่น G คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 699,000 บาทได้รถปี 2020 ครับเลขไมล์ 98,000 โลฟรีดาวน์ผ่อน 11,300 นะฮะสนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้นะฮะใครที่สนใจผมมีตรวจรถให้274รายการมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ยางเยิงผมเปลี่ยนให้หมดนะถ้ามันปีลึกไปฟิล์มถ้ามันชำรุดเสียหายนะครับผมเปลี่ยนให้รอบคันนะพี่นะครับไฟหน้าแท้เดิมทั้งคันผมรับประกันได้ผมรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้เสร็จแล้วผมมีในเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ทั้งหมด1ปีทั่วประเทศไทยใครสนใจรีบทักมาสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ วันนี้ยุงเยอะมากครับก็เลยแบบรีวิวแบบตบยุงไปด้วยไม่ค่อยมีสมาธินะพี่ต้องขออภัย นะฮะ แต่คันนี้เข้าใหม่สวยจริงนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมรีวิวไมล์ 80,000 ราคา 749 ปีเดียวกันนะครับ 2.0 ปี 20 แต่อันนี้ไมล์ 98,000 ครับราคา 699 หายไป 50,000 นะ หายไป 50,000 ออปชั่นจัดเต็มมากนะครับ โอ้โหนี่คุณดูยุง ยุงเต็มเลยไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะครับยุงเยอะนะฮะนี่ คันนี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ได้ไปยังไงก็คุ้ม ฟังก์ชัน ambient ลง ambient light ไฟต่างๆมาครบเลย นะฮะนี่ สภาพดีนะครับไมล์แค่ 98,000 โลสภาพแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะพี่ท่านใดถ้าอยากได้รถไปใช้งานสักคัน ตอบโจทย์เลยนะคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 2.0 รุ่น G ครับรถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ถ้าสนใจก็เบอร์ด้านล่างนะครับ